สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวประภาวรรณถาวรบูรณทรัพย์ ครูศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบ้านโพ วันนี้จะพาทุกท่านเข้ามาศึกษาแหล่งเรียนรู้บ้านกระถินกันค่ะ แหล่งเรียนรู้บ้านกระถินนี้นะคะ เป็นของพี่ชลิตาไทยแก่น หรือที่เรารู้จักกันในนามพี่กระถินค่ะ ซึ่งแหล่งเรียนรู้นี้ก็จะมีฐานการเรียนรู้สวนสมุนไพรบ้านกระถิน ให้เราได้เข้ามาศึกษาเรียนรู้กันค่ะ บรรยากาศด้านในจะเป็นยังไง ไปชมกันเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่ฐานการเรียนรู้สวนสมุนไพรบ้านกระถินแล้วนะคะ ซึ่งตอนนี้เราอยู่กับภูมิปัญญาของเราค่ะ พี่ชลิตาไทยแก่นหรือพี่กระถินนั่นเองค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ พี่กระถินคะเอ่อช่วยบอกถึงที่มาที่พี่ได้ทำสวนสมุนไพรอันนี้ให้เราได้รับรู้รับชมกันหน่อยค่ะ
ก็คือจริงๆแล้วสวนเอ่อฐานเรียนรู้สมุนไพรเนี่ยคืออยากให้คนที่เข้ามาได้เรียนรู้เรื่องสมุนไพรของเรา แล้วก็สมุนไพรในสวนของเราเนี่ยเกิดประโยชน์กับในฟาร์มของเรา เราเอาเอาสมุนไพรที่เรามีอยู่เนี่ยไปใช้กับวัตถุดิบที่เราแปรรูปเพิ่มมูลค่าด้วย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องอาหารหรือว่าเป็นแชมพูเป็นสบู่เหลวเนาะแล้วก็ในส่วนนี้จะมีหลากหลาย
ต้องรบกวนพี่กระถินนำชมสวนสมุนไพรนี้แล้วล่ะค่ะ
ไปเลยค่ะ เชิญค่ะ ค่ะ ค่ะ เราก็พามาที่ฐานการเรียนรู้สวนสมุนไพรบ้านกระถินกันแล้วนะคะ เราให้ชื่อสวนว่าสวนสี่ดอค่ะ สงสัยกันไหมว่าสวนสี่ดอคืออะไร
ใช่ค่ะ
อ่ะ ดอที่หนึ่งคือ ดูได้สวยงามดี ก็จะเป็นอาจจะเป็นในเรื่องดอกไม้เนาะ ดมได้คือมีกลิ่นหอม เสร็จมาดม ดื่มได้เป็นชาสมุนไพร เราก็จะดูว่าในสวนของเราเนี่ย อันไหนที่มันดื่มได้ แล้วก็จะเป็นดอที่สาม ส่วนดอที่สี่คืออะไรคะ ไม่กล้าพูด ใครอ่านออกบ้างเนี่ย ดออะไรคะ
แดกได้เป็นอาหารปลอดภัย
อุ้ย อ่า เป็นอาหารปลอดภัย อย่างเช่นสมุนไพรหัวปีอะไรที่เรามีอยู่ในสวนของเราเนาะ อันไหนที่เราสามารถเอาไปรับประทานได้ เราก็จะเป็นดอที่สี่เลยค่ะ ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูสมุนไพรต่างๆในสวนของเรานะคะ
อันนี้ต้นอะไรคะและ ใช้ทำอะไรได้บ้าง
อ่าอันนี้เขาเรียกว่าต้นกระดูกไก่ดำนะคะ ซึ่งเอาใบเนี่ยเอาไปสกัด กับ สมุนไพรไพรของเราอีกทีหนึ่งเพื่อเอามาเป็นส่วนประกอบให้ทำในเรื่องสบู่ด้วยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ หลังจากที่เราเรียนรู้เรื่องสมุนไพรกันแล้วเนาะ เดี๋ยวเราจะพาไปทำกิจกรรมการแปรรูปสมุนไพรกันค่ะ ไปกันเลยค่ะ มาเข้าฐานเรียนรู้ การทำสบู่สมุนไพรจากขมิ้นนะคะ ก่อนอื่นที่เราจะทำเนี่ยเราก็ต้องเรียนรู้เรื่องสมุนไพรก่อนเนาะ สมุนไพรขมิ้นเนี่ยจะช่วยลดผดผื่นคันแล้วก็บำรุงผิว จากที่เราไปเห็นในสวนสมุนไพรเมื่อสักครู่นี้ เราสามารถใช้ได้ทั้งสดและก็แห้งที่เขาสกัดเป็นผงแล้วนะคะ เราจะใช้ว่านหางจระเข้เนี่ยล้างให้สะอาดประมาณสองขีด ทุบๆ แล้วก็ต้มกับน้ำลิตรครึ่ง พอแค่เดือดเราก็เอามากรอง จะกรองหรือไม่กรองก็ได้ แต่ว่าสมุนไพรเนี่ยเขาจะมีตะกอนของเขา แต่จริงๆแล้วมันมีคุณประโยชน์ทั้งหมดนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำแชมพูมะกรูดกันนะคะ อันนี้จะเป็นมะกรูด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ เราสามารถ เก็บจากต้นแล้วก็เอามาล้างให้สะอาดนะคะ พักให้สะเด็ดน้ำแล้วเราก็จะเอาแต่ผิวอย่างเงี้ยค่ะ เชิญ ค่ะ หลังจากที่เราไปเรียนรู้ในฐานสมุนไพรกันเนาะ แล้วเราก็ได้ตัดว่านหางจระเข้มาวันนี้ เราจะมาทำในเรื่องเมนูสุขภาพกันนะคะ เราจะพาทำวุ้นว่านหางจระเข้ใส่อัญชัน แล้วก็ อันนี้เขาเรียกว่าใบเตยค่ะ ใบเตยเนี่ยจะช่วยบำรุงหัวใจ แล้วก็อัญชันเนี่ยบำรุงสายตา บำรุงเส้นผมนะคะ รวมทั้งว่านหางจระเข้ที่เราจะเอาไปต้มด้วยนะคะ ก็จะไปเคลือบกระเพาะ ถ้าใครเป็นกระเพาะเป็นแผลอะไรเงี้ย เราก็สามารถเอาเนี่ยมาทำเป็นของดื่มได้เลย บางคนไม่รู้ว่าทานได้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ทานได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเป็นของทานหรือว่าเอามาทำสบู่ก็ได้ ได้หลากหลายอยู่ที่เราศึกษา แล้วก็ในขวดนี้เป็นน้ำมะนาว ก็เป็นส่วนประกอบที่เราจะเอามาทำกัน ก็เดี๋ยวเราพาทำเลยเนาะ
วันนี้นะคะเราก็ได้เข้ามาเรียนรู้ฐานการเรียนรู้สวนสมุนไพรบ้านกระถิน ตั้งแต่เริ่มกระบวนการรู้จักสมุนไพรจนกระทั่งกิจกรรมการแปรรูปสมุนไพรนะคะ วันนี้นักศึกษาได้รับความรู้และจะนำความรู้นี้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันยังไงบ้างคะ
อ๋อได้ได้ความรู้จากขมิ้นค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวจะไปทำครีมอาบน้ำสบู่เหลวแล้วก็จะได้แก้ผดผื่นคัน
ครีมอาบน้ำค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ป้าก็มี ว่านหางจระเข้ที่บ้าน
ค่ะ
แล้วก็คะน้าเม็กซิกัน
ค่ะ
ป้าก็ว่าจะเอาไปแปรรูปก็
ที่บ้านมีลูกมะกรูด
จ้ะ
จะนำไปทำยาสระผม
ค่ะ
เรามีเคาน์เตอร์เคส จะได้เอามาทำอาหารทำอะไร
วอเตอร์เคส ค่ะ กระบวนการเรียนรู้วันนี้นะคะ ก็ได้รับความรู้กันไปพอสมควรเลย แล้วก็ความรู้ตรงเนี้ยสามารถนำไปลดรายจ่ายในครอบครัวเราใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็เห็นช่องทางการประกอบอาชีพเล็กๆเนาะที่เราจะ
ค่ะ
ได้เอาไปสร้างอาชีพเสริมกันค่ะ
ทำสบู่
สำหรับความรู้ที่ได้รับในวันนี้นะคะ เราสามารถนำไปลดรายจ่าย สร้างรายได้ให้กับตนเอง ครอบครัวและชุมชนต่อไปค่ะ
ค่ะ ด้วยสวนสมุนไพรบ้านกฐินค่ะ
ดูได้ค่ะ
ชมได้ค่ะ ดื่มได้ค่ะ
แดกได้ค่ะ
<laughs>